อ่ามื่อนี้ก็กับข้าวแรงครับเฮ็ดกับข้าวแรงแจ้งเปิดตู้เย็นกันนะ
ครับ
ตู้พี่
ผมก็บอกว่า
อ่าเอามามาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยอ่าอ้าวนี่ครับทอดมันครับ มันปลากายนะครับ ของสุนารีราชสีมานะครับ ก็ใครอยากจะสั่งก็สั่งเลยนะ อันนี้ก็ทอดมันปลากายวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปทอดวันนี้แน่ครับ <coughs> อ่ากล้องเดินหน้าไปฝั่งนู้นเลยครับ อ่าเสียนเสียน
ครับผม
นี่ทอดมันเลยฮะ
ครับผม
ทอดมัน อ่า โอเค เฮ็ดหยังอ่ะมึงเฮ็ดหยัง
เอา
มึงเฮ็ดหยัง
จะว่าอย่างหันน่ะ
ทอดมัน
ก็ทอดมันอยู่ก็เห็นอยู่ในถามเป็นหยัง
กูเว่าถึงทอดมันปลากายพูนทอดมันปลากายพูนเว่าถึงทอดมันอันนี้ ทอดมันปลากายนี่มึงทอดมันสับปะหลัง
นั่นนั่น
บ้านพองทอดกินมันมันสับปะหลังนั่น
นั่นนั่นนั่นเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไม่มีคำว่าปลากายเลยครับ เมื่อกี้เนี่ย ทอดมันว่าสันนี่ก็ทอดมันเหรอ
โอ้ย
คำว่าปลากายไม่มีเลยครับ ไม่มีเลย
เอามันสับปะหลังออกเอาน้ำมันเทใส่หลักกะล่าง
โอ้อันนี้ขอเถียงไม่มีคำว่าปลากายโอ้
เออ
กูละนายเว้ย
แลนอันนึงต่ำอันนึงสั่งอะไร เหมือนสั่งขี้มูกว่าทอดมันปลากาย
ถ้าจะสร้างก็สร้างไงให้มันถึกได้ไหม
มันมีเหรอทอดมันอันเนี้ยมันมันมีที่ไหนเล่า
จะว่าอย่างไหนวะนั่น
ทอดมัน
เออถึกแล้วทอดมัน ไม่มีคำว่าปลากายเลยครับ ทอดมันนี่ผมก็ทอดให้เลยก็ยังสิบโอ้ทำอะไรก็ไม่ถูกใจเว้ยทอดมันทอดมันยังสิเอาจะไหนอีก
เอาน้ำมันเทใส่แล้วก็ล้างกระทะ
โอ้
เดี๋ยวไปปั้นปลามาทอดก่อนทอดมันเนี่ย
กูตัวนายเว้ย
โอ้ยก็เป็นตะกินตัวละเนาะ
โอ้ยมึงแจงมึงมึงทีล่ะถอดมันถอดมันกูถอดกะหาหาว่ากูเฮ็ดผิดอยู่เนี่ย
เออเจ้าถึงตัวทอดมันตัวนี้
เออเพิ่นว่าทอดมันทอดมันปลากายเพิ่นว่าเว่าไปอีกเด้อบัดนี้
เออสั่งมาชัดเจน
กูงึดกูงึดบ่แม่นดอกคนหาเรื่องจังซี่ละแจ้งกูงึดงึดหลาย
ไม่ละกระทะบัดนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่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 เดี๋ยวเดี๋ยวอายสิล้างอยู่เดี๋ยว
เอ้ยทอดมันอีดีเว้ยทอดมันอีดี
ต้องทอดมันนั่นเพิ่นสิหาเพิ่นหาว่ากูผิดได้แจ้งน่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
เพิ่นบ่มาจากของผิดเพราะแม่นเด้นั่นโอ้ยนี่แหละเนาะเขาว่าบารมีไม่คู่เคียงเถียนทั้งยาก
เออเฮ็ดหยังอีกบัดนี้
กูสิล้างกระทะนี่บ่ให้ล้างกระทะนี่
เอากระสุนยกไปล่างคุณ
มันฮ้อน
โอ้ย
อ๋อนี่นี่ปั้นเรียบร้อยเลยนี่นี่ที่มันทอดมันปลากายเนี่ยเอาทอดเลยอืมมึงเห็นอย่างเนี่ย
เออ ก็ทอดนั่นดิ
มันเป็นน้ำมันหมดแล้วเนี่ย
บอ
เอามันมันมันเอาเอาเอาลงไปทำไม
เจ้าบอกแค่ว่าให้ล่าง ล่างปั๊บคอยก็ล่างก็ล่างก็สิทอดจะว่า ทอดเลยทอดเลยว่าท่าน
โอ้ย มึงไปปั้นไป ไปปั้นเลยไป ไปปั้นเลย
ทำอะไรก็ไม่ถูกใจ
ไอ้แจ้งเอากระทะมาใหม่นี่
กูเลยขายกูขาย
ไปไปทิ้งเนี่ยเนี่ย เอากระทะใหม่ไปดิ
โอ้สิได้กินมาเนาะทอดมันปลาขายไปเลย
มา ปั้นมายังเนี่ย
อันมาเหรอ
มึง กูถาม มึงปั้นมาขนาดนี้มึงจะกินยังไง
โง่ปะนั่นบ่เจ้านี่อ้าปากอะโอ้ยก็มันสุกแล้วกินดิบๆก็ได้เดี๋ยวนี้สิมันถามว่ากินยังไงกินยังไงโอ้ย
มึงไม่ปั้นลูกเล็กๆเหมือนอย่างเงี้ย
ทำให้เสียเวลาทำไมล่ะโอ้ประหยัดเวลาเนี่ยเวลาเวลาเร่งด่วนสมองเร่งด่วนแต่มันมันหน่อยๆสิยังไงสิแล้ว
ไปไปไปดูกูทำเองไป ไป ไปไปออกไป
เอา
เอาไป ออกไปวางไว้เลยดูกูทำเอง
โอ้ เฮ็ดจังไดก็บ่ถือใจตั้งแต่ทอดมันเลยตั้งแต่ทอดมันเลยไหนถ้าบอกว่าทอดมันปลากายนี่กูก็ไม่ผิดแล้วล่ะกูทำถูกแล้วล่ะทอดมันทอดมันทอดมันทำอะไรก็ไม่ถูกใจเว้ยแล้วสิล่ะบอกบ่ชัดเจนนี่สิโทษให้เจ้าข่อยเดี๋ยวบัดนี้
โอ้ต้องเฮ็ดเลย ไป ไปถ่าแดดอย่างเดียวเลย ไปเลย
ได้เลย
ก้อนทอดพีเลยป่ะเนี่ย
เออมันจะแดงแน่
เฮ็ดเอาโลดเฮ็ดเอาโลด
เพราะเราบอกว่าก้อนมันใหญ่มันจะกินยังไง ก็ไม่กินไม่ยากก็ใส่ปากกินเลยมันบอกมันพูด
แจ้ง
อืม
มึง มึงอธิแจง
มึงตั้งแต่ใส่เสื้อตัวนี้เลยนะ มึงเนี่ย
เป็นอย่างไรล่ะ
มึง มึงก็รู้กูแมนยูมึงใส่มาเป็นลิเวอร์พูล
ผมเปลี่ยนเนี่ยปวนเปลี่ยนเนี่ยเป็นอย่างไรล่ะเปลี่ยนล่ะมัน
ทำไมอ่ะ
ทนบาดพิษเออทน
ต้นบาดแผล
บาดแผลบ่ไรโอ้ยแพ้ดูหลาย
โดนบาดแผลไม่ไหว
เออแพ้ดูหลายแพ้ดูหลาย
เลยเปลี่ยนเลย เออไปไปไป
ผู้ใดเขาบอกว่าถอดทีมซะไอ้สินถอดทีมซะผมก็เลยถอดทีมแล้ว
ชนะอยู่เมื่อคืนนี่ชนะอยู่
ไปปั้นใหม่ดิไปปั้นใหม่
ชนะชนะอยู่บ่
สองศูนย์อยู่เมื่อคืนนี้แมนยู
โอ้ที่ว่าเปลี่ยนโค้ชไหมเห็นบ่
แมน
เออ
โอ้รักษาการแทน
ใช่คาริก
กูก็เลยใส่ขึ้นก็ได้เลยเนาะยังบ่สายครับ ยังบ่ทันเอาทีมอยู่ซักซักซัก
อืมไปไปไปมาอ่ามาอีแปวปั้นมา ปั้นมาอีกเลยเอาบักแจ้งเอากระทะเปลี่ยนน้ำมันใหม่นะแจ้งแจ้งเอาน้ำมันใหม่ใส่กันนะน้ำมันใหม่นะมันมาใส่
จริงๆแล้ว
น้ำปลา น้ำปลา
เอามันคือ
โอ้
เอา
ย
เอามันคือ
อันตรายอันตรายจะจะเอาลงขนาดนี้นั่นน่ะ
โอ้หมอเจ็บเลยมันจะมาปวดน้ำมันมาแม่บ่
โอ้บางดีๆอยู่ใกล้กัน
โอ้ ยเอ้ยอี
โอ้ยนี่นี่นี่
นี่น้ำมันอยู่นี่น้ำมันน่ะเออเปิดไฟนี่นี่เปิดไฟ
เปิดไฟบ่
ที่หลังมึงอย่าอย่างที่ละ
เปิดไฟเปิดไฟเก่าแก๊สดิ
เอาไม่ได้เปิดไฟบ้านเหรอ
โอ้มอน
เอาคำว่าชัดเจนอีกแล้วจะมันก็ออกไปอีกสักหน่อยสิมึง
เออ แมนแมน
ก็เปิดไฟอยู่ไม่เปิดไฟเพราะเห็นมันมืดแล้ว ไม่บ่ได้คิวบ่มันเบิ่งอยู่ใกล้ๆบัดนี้ใส่น้ำมันแล้วบัดนี้
คือว่าบัดนี้ผิดพลาดอีกว่าบัดนี้
บ่มีแล้วบ่มีแล้วพวกสูหนีเลยกูเฮ็ดเอง
บ่มีแล้ว ฟังมันนี้เลย
ไปเลย
จริง ๆ แล้ว ผมว่าเจ้าน่ะบ่ชัดเจนเรื่องของเรื่องนั่น
ไปเลย
ตั้งแต่ทอดมันผมปลากาย ผมก็สิพ่อพ่อถึกแล้วล่ะแต่ว่าภาษาไทยนี่ก็เริ่มวิบัติไปเรื่อยๆเนาะ
โอ้
ตอบคุณตะวัน
ไปสิว่ามันไม่ได้มันปากมาไปหาปันไฟกันแล้ว
เลินอยู่
อ่า นี่ก็เทน้ำมันใส่แล้ว เนี่ยทอดมันจริงนะตัวเนี้ย
เพราะมันประกายอยู่นะครับ
อ่า อันนี้เดี๋ยวนะครับ ตั้งน้ำมันไว้ก่อนนะ รอแป๊บหนึ่งครับ อ่า เดี๋ยวตามตามมานี่นะครับ อ่า น้ำมันใส่ไปแล้ว อ่ากล้องตามมาเลยครับ นี่ก็คุณแปวก็กำลังปั้นอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นทอดมันปลากายนะครับ ของคุณสุนารีราชสีมานะครับ ก็คุณสุนารีก็ทำหลายอย่างครับทำนู่นทำนี่ใครอยากจะสั่งก็สั่งได้เลยครับ ทอดมันปลากายเนี่ยสั่งคุณในในเพจคุณสุนารีเลย แล้วก็อ่าหาในไอจีก็แล้วกัน ถ้าจะได้ทอดมันปลากายก็คุณสุนารี แต่ถ้าอยากได้ปลาปลาปลาแดดเดียวปลาอะไรพวกเนี้ยก็สั่งกับคุณอภพรนครพนมนะครับ ซึ่งเขานครสวรรค์ครับนครสวรรค์
นครสวรรค์นะครับสวรรค์ครับ
ก็ใครจะสั่งก็สั่งปลาแดดเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะสั่งปลาร้าสับหรือว่าน้ำพริก อะไรก็แล้วแต่ของแม่มาลาครับน้ำพริกปลาร้าของแม่มาลาเมียคุณเท่งก็สั่งกับคุณเท่งเลยนะครับเอ้ยสั่งกับคุณคุณมาลาที่สั่งคุณเท่ง คุณเท่งสั่งไม่รู้เรื่องนะครับ มันเหวอมันเหวอครับ มันหลอนนะครับ ผม ข้าวปลาไม่กินกินแต่ของหวาน ปากเขียวเป็นไอ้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 อันนั้นแล้วเป็นไอ้ลอดช่องแล้วอืม
มาขอแก้มือให้บ่แจ้ง
อืม อืม โอเค เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะทอดแล้วนะครับ อืม อืมไปมาเดี๋ยวไปทอดแล้วอันนี้ไปมาอ้าวมึงทำอะไรกันอีกกันนะ
เดี๋ยวขอขอแก้มือนะครับว่าหันอันอันทอดมันนั่นผิดพลาดครับ
อ่า
ตัวนี้ขอขอแก้มือหน่อยเด้อ
อะไร
ทอดสมอครับ
ทอดสมอ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรือ
นี่ละสมอนี่เนี่ย
ทอดสมอ
ครับแมน
เขามีแต่สมอเรือแต่นี่ทอดอันนี้
สมอนี่ละเป็นยาแก้กระใส
อ๋อทอดแดกกัน
ครับผม
ตักออกเลย แล้วก็ออกไปเร็วๆเลย ไป
แม่กูจะบอกเขาท่าแล้วแจ้งกูนี่บ่เห็นหยังก็บ่ถือใจแล้วล่ะ
ตักออกไปเลย
อืม
อืม โอ้ยประสาทก็จะแดก
อืมมาหาปลาได้ จอดเรือแล้วทอดสมอแล้ว
ไปไปไปเดี๋ยวล้างกระทะใหม่อีกทีดีกว่าไปพอแค่นี้ก่อนปวดหัวแล้วไม่เอาแล้ว
นี่เนี่ยเจ้า.